สวัสดีครับวันนี้ก็มา ตกปลานะครับ แพกลางแม่น้ำโขงนะครับวันนี้ ประมาณไหมครับ
แต่นั่นนี่แหละ
นี่ครับได้มาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็สรุปผลงานทีเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับ 10 โมงเช้านะครับ
ยังไงเรียกมันขันมันเรียก
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ยังไง
แต้มแรก
เห็นมาคุย
แต้มแรกครับ
ไอ้ได้ยังไงเสียงได้ยังไง
แพกลางโขงครับ แต้มแรกแต้มแรก
โอ้ป่ายังวะ ข้างวะ
แต้มแรก
เห็นเขาตื่นเต้นนะ
ต้อง เบาๆต้อง สุริสุริแม่งตื่นเต้นด้วย
กลางยักษ์ กลางยักษ์ โอ้ปะยอนวะ โอ้สกาย
ไหน
เออโอ้ยะ
ยะ เรื่องมันเฟื่อยซ้ำที่มงวน
โอ้ย
ใสสวยใสขวย
กระสังเลยเอากระสังมามงวน
ใสสวยครับใสสวย
สั่งอยู่ใช่อ่ะ
สั่งโตอยู่ใส่น่ะ
อ๋อบ่ได้เอามามันบอก
บ่ อยู่
ลงไปก่อน
สองวะแต้มสองแต้มสอง
แต้มสองมาแล้วครับ กลางแม่น้ำโขง
กลางโอ้บ่อยู่เด็ด
บ่อยู่บ่ บ่อยู่บ่เอ้ย
ไล่มา โอ้ย อยู่
โอ้ยกำมังไซใหญ่ ไซใหญ่ไซใหญ่ นี่ครับ
ใสสวย
ไซสวย4 นิ้วนะครับ ตัว3 ขีด 4 ขีดครับ นี่ครับกลางแม่น้ำโขง นี่นะครับใสสวย แล้วแต้ม3 อยู่ไหมครับ
บ่แต้มซ้ำบ่
นี่ครับแต้ม 3
อยู่บ่เอ็ดโอ้อยู่เว้ย
แต้ม3มาแล้วครับแต้ม3แต้ม3
โอ้บ่อยู่
โอ้อยู่ไว้
โอ้อยู่
อยู่ แต้ม3มาเลยครับกำมัง เราย้าย2แพแล้วนะครับ มาแพที่2ครับ แพที่3แล้วครับเราย้ายมาแล้วครับ จำได้ครับของใหญ่ครับมาจำได้ครับของใหญ่มาจำได้ครับ จำได้ครับ
เล็กน้อยได้เหมือน
จำได้ครับมาจำได้ จำได้ครับเสียกลอกครับเสียกลอก
ลงแห่ปะ ลงเรือปะเยอะ
บ่ ลงก็ปลดเรือเห็นเนาะ เอาอัดปลดเรือเอ็ด
คนเรือให้มันได้ลงไปลุมเนี่ย
เหมือนปลดเรือ
ปลดเรือบ่ไอ้ปลดป้องเลย
เอาเสือกออก
แยกเชือกนะ
เดี๋ยวไปนะครับ เอาไปตักข้างนอกกันนะครับ เอ้ยได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้วมาแล้วครับแต้ม ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สวยนะครับเจอครับ
อ๋อจับดึงก็ต้อง
ยิสกไทยครับ ไอ้สวยครับนี่ครับ โอ้โห โอ้โหยิสกไทยครับโอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น มาสวยจำได้ ไปประมาณ 5-6 โลครับ 6-7 โลครับ
5 โลให้มันฮอตมันเถอะ
ประมาณจักโล ประมาณ5บ่
บ่ฮอตบ่ฮอตมันโล
โอ้ไก่วะเพราะว่า มาครับ
กลางใหญ่
อยู่เรือโอ้งัดงัดจังงัดจัง
โอ้โห งัด
งัดงัด
งัดจังงัด
งัด
ตัวน้อยเหรอวะ
<laughs> ตัวหน่อย
โอ้
โอ
โหลอย้มาเฮ้ยป่ายังวะ เฮ้ย
โอ
ปลาย้อนนะเฮ้ย
้
ปลาย้อนนะโอ้
โอ้โหสังกวาดครับ
ย
สังกวาดสังกวาด สังกวาดโอ้ตัวใหญ่นะครับ
ปลาแซ่บ กินไก่ มันระแวงเนาะมันกินไก่ไก่นะตีไก่นะกิน
แม่น สังกวาดครับโอ
แต่อย่างที่ว่ากิ้นซาอยู่นะปกติมันต้องกินก้อนหมูรสวะ
โอ้วันนี้ป่าอยู่หลังแฟนแล้ว
อีกช็อตหนึ่งครับอีกช็อตหนึ่ง จะกลับแล้วครับ
โอ้ยใจดีเย็น
จะกลับแล้วครับ
สกังยักษ์บ่
แต่เสียเอาดินี่
โอ้โห
มันตะอื่นมาเยี่ยม
โอ้สกังยักษ์อะ
โอ้โอ้
ปลาสังขวาดบ่
บ่รู้อ่ะ
โอ้ โอ
โอ้สกังยักษ์สกังยักษ์
้ สกังยักษ์อ่ะ
สกังยักษ์
โอ้โห กระบังใหญ่ครับกระบังใหญ่ กระบังใหญ่กระบังใหญ่โอ้โห5 นิ้วครับ5 นิ้ว
เอา
5 นิ้ว5 นิ้วครับ วันนี้ก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ตัดอีกเลยเนี่ย บัดโอ
นี่ครับ
้
โอ้ดูผลงานปลาครับ
ย
เบิ่ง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 ถ่ายบรรยากาศตะเวนเลยแม่
นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศที่สวย
กลางแม่น้ำโขงครับครับนี่นะครับ
ยามแรง
ดูปลาเล็กครับเนี่ย
โอ้ยบอกเลยนี่แม่มันเคยเป็นเอกลักษณ์ นี่บอกใช่ไหมเว้ย
<laughs> ได้ ปลาใหญ่เลยปะนะ
เออ
ปลาใหญ่นะครับ
รถอ่า
นี่นะครับโอ้โหหมานครับวันนี้
รถถังรถถัง
บอกเลยมันเป็นเอกลักษณ์ไหมวะ
โอ้ยิกศกไทยครับ ไซส์สวยไซส์สวยวันนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกลับแล้วครับ
เรือน้ำมันหมด
ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
เกือบตาย
เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียฟิล์มฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ